โอ้โห ทุกคนดูสิคะ ของกิน น่าอร่อยมากๆเลย กินเข้าไปค่ะ กินเยอะๆ แล้วยังไงดีคะนี่ นี่เลยไฟเบอร์ กินแล้วเอาออกนะคะทุกคน กินแล้วต้องเอาออก นี่เลยค่ะ ไฟเบอร์มีโปรโมชั่น1แถม1นะคะ กิน
วันนี้มากิน ปิ้งย่างเกาหลีนะคะ ที่ซัมกับ ซอนะคะโอ้โหชื่อนะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะคะเดี๋ยวจะพาทุกคน มากินบรรยากาศแบบ เกาหลีกันนะคะ นี่เลยน้ำจิ้ม สไตล์เกาหลี โอ้โหเยอะมากนะคะ แล้วก็ผักต่างๆสไตล์เกาหลีสดๆทั้งนั้นเลยทุกคน ใครชอบสไตล์เกาหลีก็อย่าลืมมานะ แถว คลองสี่นะคะลำลูกกาปทุมธานี เมนูก็แบบนี้เลยค่ะโอ้โห จุกๆเลยนะ วุ้นเส้นแล้วก็ ไก่ สลัดนะคะ เมนูผลไม้ก็มีนะคะสับปะรด ปิ้งย่างสไตล์เกาหลีนะคะ นี่เลยโอ้โหใครไม่มานะคะ ให้มากินบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ มื้อแบบนี้นะคะแบบนี้เลย สุกๆกันเลยค่ะทุกคน โอ้ ใครไม่ได้มานะคะ ถือว่า เสียดายมากๆเลย กินเยอะขนาดนี้นี่เลยค่ะ ต้อง จัดไปนะคะ มันมีโปรนะคะอยู่ในตะกร้าค่ะทุกคน ชื่อบันโลเซ่ไฟเบอร์นะคะ มีอยู่ในตะกร้าโปร1แถม1นะคะทุกคน เป็นผักผลไม้นะคะ อย่าลืมนะจิ้มในตะกร้า วันนี้โปรพิเศษมากๆเลยค่ะ พากินพาเที่ยว และก็อย่าลืมนะคะ ไปช็อปเอาในตะกร้านะคะ วันนี้โปรพิเศษมากๆ1แถม1และอย่าลืมนะคะ จิ้มเอาในตะกร้า TikTok ได้เลยค่ะ